สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ DBike Garage นะครับ วันนี้ KLX230R อีกแล้วนะครับ อันนี้ โช้คหน้านะครับเป็นของ KTM85 นะครับ สวยๆเลยนะฮะต้นนี้ กิบเลยนะครับ ไส้ในเป็นของ FOX นะครับ โม FOX มาเรียบร้อยนะครับ จัดวางเรียบร้อยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น FOX เหมือนกันนะครับ นี่ฮะน้ำตาลน้ำตาลนี่ นะครับ นู่นนะครับ นู่น นะฮะ จัดสายถักไปอีกหนึ่งเส้นนะครับ พร้อมกับมากับชุดปั๊มตรงรุ่นนะครับ สายเดิมก็จะเป็นเส้นเล็กกว่านี้นะครับอันนี้เราใส่เป็นสาย ของ ตัวใหญ่เข้าไปนะครับ เพิ่มแรงดันในกระบอกสูบได้นะครับ ท่อโปรโซกิตนะครับแท้ทั้งชุดนะฮะ เสียงทุ้มนุ่มๆนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับคันนี้ เปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลัง แฮนด์นะครับแล้วก็ชุดเบรก ชุดเบรกชุดคลัตช์นะฮะ เซต้า นะฮะ นี่เป็นปั๊มเบรก ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่จะจัดการทำสีไปให้นะฮะไดสีหัวหมุดชิ้นเล็กชิ้นน้อยทำหมดนะครับ ได้หมดไปลองฟังเสียงดู เสียงนุ่มเสียงทุ้มเลยนะครับ โอเค ใครสนใจทำรถก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รายละเอียด เล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกนะฮะ นี่นะครับ จับเต็มจานนะฮะ สายคลัตช์แต่งนะ ยาวขึ้นนะฮะนุ่มขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม